คุณผู้ชมค่ะช่วง Market Talk ตอนนี้ส้มอยู่กับสองหนุ่มนะคะท่านนี้คุณณรงค์ชัยคณากูลและคุณปิยชายบุญยังนะคะซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โหแปลว่าเอามาจากสมุทรสาคร
ครับ
ครับผมครับ
แปลว่าที่นั่นมะพร้าวเยอะเหรอคะ
ก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ
ก็เลยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้
ครับผม
จุดเริ่มต้นมีความคิดยังไงมีแนวคิดยังไงทำไมถึงได้ทำผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวคะ
เออมะพร้าวจริงก็ทำได้หลายหลากหลายหลายอย่างแล้วก็ตัวเนี้ยมันมันจริงๆมันเหมือนเก็บไว้ได้นานอ่ะ
ค่ะค่ะ อืม
เราก็เลยมองว่าการแปรรูปวัตถุดิบมันมันมันทำงานง่ายกว่า
ค่ะ
มันเก็บได้นานแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มได้ได้ค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมะพร้าวที่ดีที่สุดเลยอร่อยที่สุด
ครับ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วย
เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับที่ที่ดังมากก็ขายไปทั่วโลกเลยครับ
ค่ะ ดังมากๆแล้วพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี้มาจากมะพร้าวน้ำหอมหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆส่วนหนึ่งเราก็เคยทำเป็นมะพร้าวน้ำหอมแต่แต่ว่าหลักๆแล้วเราจะใช้มะพร้าวเขาเรียกมะพร้าวมะพร้าวกะทิอะครับมาทำเป็นหลักแต่แต่มะพร้าวในในบ้านแพ้วก็จะมีกลิ่นหอมที่แตกต่างจากที่อื่นครับ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะก็คือใช้มะพร้าวในพื้นที่ชุมชนของจังหวัดสมุทรสาครเลย
ครับแล้วก็ใกล้เคียงแล้วก็
ใกล้เคียงด้วย
ภาคใต้ด้วยครับ
เพราะว่าทำไมถึงต้องเอาจากพื้นที่อื่นๆด้วยอะคะ
มัน มันมันใช้เยอะครับ
อ๋อเราใช้ผลิตเราต้องใช้มะพร้าวเยอะในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้
ใช่ใช่ ครับครับ
แล้ววันนี้ที่เอามามีอะไรบ้างคะไหนเรียงลำดับเลยอยากจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
สินค้าของเราเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยสี่
ค่ะ
สี่สินค้าหลักนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อ่ะอันนี้ก่อนเลย
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหาร
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องสำอางนะครับเป็นแชมพูครีมนวดครีมอาบน้ำแล้วก็บอดี้โลชั่นนะครับ
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็กลุ่มที่สี่ที่ไม่ไม่ได้นำมาในวันนี้ก็เป็นกลุ่มของกะทิสดแล้วก็กะทิพาสเจอไรส์นะครับ
ค่ะ อ๋อ
กะทิสดกับกะทิพาสเจอไรส์เนี่ยก็จะป้อนในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะครับไอศกรีมขนมหวานเป็นต้นครับผม
ค่ะ ค่ะ พูดถึงโรงงานเมื่อสักครู่คุณณรงค์ชัยบอกว่าทำโรงงานมาก่อน
ครับ
ค่ะ
ก็ก่อนที่จะมาเป็นโรงงานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอ่ะเราทำธุรกิจสร้างเครื่องจักรผลิตอาหารและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตโรงงานผลิตอาหารเลยครับแล้วเราจะเราคลุกคลีอยู่อยู่ในวงการนี้มานานทำให้เราอยากมีโรงงานผลิตอาหารเป็นของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับก็เลยก็เลยเป็นที่มาเรา
เป็นจุดเริ่มต้น
ใช่เราก็เลยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเราก็ซื้อโน้ตฮาวกระบวนการผลิตอาหารไอ้ผลิตน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย
ค่ะ อืม
มาทำอีกธุรกิจหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็ก็ดำเนินการมาก็ ผลิตแล้วก็
กี่ปีแล้วคะทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาสิบเอ็ดปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปีนานเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ใช่
พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวแรกก่อนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอ่ะคุณปิยชัยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าตัวนี้ มีมีคุณสมบัติยังไงคะ
ตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ
ค่ะ
แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสกัดเย็นนะครับ
ค่ะ
ของเราจะผลิตที่อุณหภูมิต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยโมเลกุลของตัวน้ำมันเนี่ยจะเล็กมากนะครับ
อืม
เมื่อเวลารับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะไม่รู้สึกระคายคอนะครับ
ค่ะ
จะร่างกายก็จะดูดซึมพลังงานจากไขมันดีของน้ำมันมะพร้าวได้ได้ทันทีนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังช่วยในส่วนของระบบขับถ่ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ภายนอกนะครับ ใช้ทาผิวใช้บำรุงเส้นผม
อืม
สตรีมีครรภ์ก็สามารถใช้ทาท้องได้นะครับ
ค่ะ
ช่วยลด
อุ๊ยข้อดีเขาเยอะนะ
ครับเยอะเยอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ข้อดีอันนี้ยกตัวอย่าง
ค่ะ
คร่าวๆนะครับผม
พูดถึงรับประทานหน่อยแนะนำวิธีรับประทานหน่อยได้ไหมคะตัวนี้
รับประทานเนี่ยจะมีหลายแบบนะฮะรับประทานรับประทานสดเลยก็ได้ก็คือเช้าหนึ่งช้อนชา
ค่ะ
เย็นหนึ่งช้อนชา
จะมีประโยชน์ยังไงคะ
ได้นะ เออมันเป็นไขมันดีนะฮะเป็นไขมันดีร่างกายก็จะดูดซึมไปเป็นพลังงานนะครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะช่วยในส่วนของระบบขับถ่าย ถ้าระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยฮะมันก็จะไม่มีของเสียที่ร่างกายดูดกลับเข้าไป
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ดังนั้นผิวพรรณมันก็จะดีขึ้นนะครับผม
อืม อ่ะเอามารับประทานได้นอกจากรับประทานแล้วทำอะไรได้อีกคะเมื่อสักครู่บอก
อ่าใช้ทาผิว
ทาผิว
สำหรับอย่างท่านพิธีกรเนี่ยแต่งหน้าทุกวันอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถล้างเครื่องสำอางได้
ค่ะ อ๋อ อ๋อใช้ตัวนี้ล้างเครื่อง
เช็ดเช็ดเครื่อง
ใช
สำอาง
่เช็ดเครื่องสำอาง
สำอาง
มันจะไม่มันเห
ออกนะครับ
ไม่ไม่ครับ
รอคะ
ไม่ฮะ
ดีมากช่วยเอ่อ
พอ ช่วยช่วยทำให้เครื่องสำอางมันพองตัวแล้วก็เช็ดออกนะครับจากนั้นก็ล้างล้างอาบน้ำธรรมดาได้เลยนะครับ
เช็ดออกง่าย อืมอุ๊ยข้อดีเขาเยอะ
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับช่วย
นอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ
ธรรมชาติ
ปรับสมดุลให้กับผิวหน้าเราด้วย
เอ่อนอกจากนั้นเนี่ยใช้ทาผิว
ทาผิว
เคยมีลูกค้านะครับใช้ทาผิวหลังอาบน้ำ
อา
นะครับแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาหอมตัวเขาหอมก็บอกว่าเอ้ยหอมจนอยากกินผิวของตัวเอง
ชุ่มชื่น อ๋อ โอ้โฮ
<laughs> นะครับ
ตายแล้ว
อันนี้เป็นเสียงของลูกค้าก็คือน้ำมันของเราเนี่ยจะสดใหม่นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมธรรมชาติของมะพร้าวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้คือตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซึ่งข้อดีก็เรียกได้ว่าหลากหลาย
ใช่ครับ
เยอะมาก
ข้อเลยทีเดียวนอกจากนี้อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งนอกจากนั้นเป็นตัวน้ำมัน
ใช่ครับ ครับผม ตัวน้ำมัน
ทำไมมีต่างกันสองสีคะ
ครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวสกัดเย็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอีกแพคเกจจิ้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ
อ๋ออันนี้มันมะพร้าวสกัดเย็นเหมือนกัน
ครับขนาดหนึ่ง
ครับครับ
ค่ะ
ลิตรเหมือนกันครับผม
ค่ะและอันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารนะครับ ขึ้นชื่อว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็คือปราศจากไขมันทรานนะครับเวลารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะ
ค่ะ
ไม่เป็นผลเสียกับร่างกายนะครับ
อืม
ข้อดีของน้ำมันมะพร้าวเนี่ยคือใช้ผัดใช้ทอดได้ตามปกติไม่มีกลิ่นน้ำมันติดในอาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการทอดอาหารกรอบนะฮะ
กรอบไหมคะ
น้ำมันมะพร้าวจะช่วยเพิ่มความกรอบให้กับอาหารทอดได้ครับผม
อุ๊ย ต้องเอาไปลองแล้วคุณผู้ชมว่าจะกรอบจริงอะไรจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับเราอาจจะใช้น้ำมันปกติที่ใช้อยู่ทุกวันแล้วก็เพิ่มในส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวเข้าไปนะครับมันก็จะเพิ่มความกรอบให้กับอาหารได้ครับผม
ค่ะ อ่า โอ้โห ต้องเอาไปลองแล้วล่ะคุณผู้ชมนะ
ครับผม
แล้วก็นอกจากว่าจะแบบเพิ่มความกรอบแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่เรื่องเรื่องใหญ่ครับเรื่องสุขภาพ
ใช่ครับ
เรื่องใหญ่
<laughs>
ใช่
เลย
ครับ
ครับผม
อ่ะนอกจากน้ำมันที่เอามาปรุงอาหารแล้วคุณผู้ชมสามารถทอดได้ผัดได้ทางด้านของพวกเรื่องของความงาม
ครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของเอ่อตัวนี้จะเป็น แชมพูนะครับ
สระผม
ใช่ครับ
อืม
ก็ผสมน้ำมันมะพร้าว
เรา ครับผม
ค่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของครีมนวด
ครีมนวดครับ
นะครับ
โอ้โหครบเลย
อันนี้จะเป็นในส่วนของครีมอาบน้ำครับผม
มีครีมอาบน้ำไหมคะ อ่า มีครีมอาบนำ
<laughs> ครีมอาบน้ำค้รับผมแล้วก็ในส่วนของบอดี้โลชั่น
โลชั่น โอ้โหคุณผู้ชมมาครบ
นะครับ ครับผมสูตรทั้งหมดเนี่ยก็จะผสมตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราอะนะครับก็เพื่อเพิ่มช่องทางในการใช้ให้กับผู้บริโภคได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
ครับผม
ครบเลยคุณผู้ชมคือทั้งเซตนี้นะ อ่ะอาบน้ำเอ่ย
ครับผม
ทาผิวเอ่ยมีสระผมอีกครีมนวดอีก
ครับผม ครับผม ได้ครับ
ครบหมดเลยจริง
ครับผม
ครับ
ๆนี่คือวันนี้คือเอามาให้ชมเท่านี้ก่อนแต่ว่าจริงๆยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีท
ครับผม ครับ
ี่เมื่อสักครู่ที่บอกคืออะไรนะคะ
อ่ากะทิสดแล้วก็กะทิพาสเจอร์ไรส์นะครับ
อันนั้นก็คือเอาไปทำกับข้าว
อ่าตอนนี้เราป้อนให้กับโรงงานอุตสาหกรรม
ขายขายบี ทู บี
ครับ
ขายส่ง
อ๋อ
ขายส่งให้กับ
ค่ะ
ครับครับ
โรงงานที่เขาทำพวกขนมหวานหรือว่าไอ
เพราะ ไอศกรีม
ค่ะ
ศครีมเป็นหลักนะครับผม
มันใช้ขาย
อืม
volume อะต้องเอา
ครับผม
โอ้โห
รถห้องเย็นไปส่งเลย
<laughs>
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนี่ยตอนนี้มีช่องทางในการติดต่อไหมคะว่าติดต่อช่องทางไหนบ้างขึ้นให้แล้วเบอร์โทรศัพท์นะคะคุณผู้ชมตามที่เห็นเลยนะคะใช่ไหมคะศูนย์
ครับผม ครับผมครับ
แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง หก สอง เก้า
ครับผม
นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง รวมถึงมีช่องทาง
ครับ
Facebook ก็คือพิมพ์ตามนี้เลยใช่ไหมคะ Coco One Coconut Oil
ใช่ครับ ผม ครับผม
ครับ
นะคะก็คือเข้าไปสั่งซื้อทางช่องทางนี้ก็ได้หรือว่าทางช่องทาง
ได้ครับผม
ไลน์ก็ได้ก็คือตามนี้เลย แอท โคโค่วัน
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมของดีๆแบบนี้นะเราก็ต้องอุดหนุนสิใช่ไหมคะมีหลากหลายอย่างเลยอะค่ะ
ครับผมครับผม วันนี้เราก็จัดโปรพิเศษนะครับสำหรับอ่า
ค่ะ
Market Talk วันนี้นะครับก็คือในส่วนของตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งขวดนะครับ
อ่า
แถมฟรีน้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหาร
ปรุงอาหาร
มูลค่าสองร้อยบาทนะครับมูลค่าสองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะ
ชุดนี้ ครับผม
ใช่ใช่ใช่หนึ่งหนึ่ง
นะครับ
ค่ะ
เฉพาะวันนี้
เฉพาะวันนี้ถ้าบอกว่ามาจากการชมรายการ
นะครับผม
Talk Together ในช่วง Market Talk เท่านั้นนะอ้างอ้างรายการนี้นะไม่ใช่ว่าโทรมาแบบอย่างอื่นคือไม่ให้นะคะ
ครับผม ได้ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะอ่ะถ้าเกิดปกติไม่ได้โปรโมชั่นตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้หกร้อยแปดสิบบาทนะครับผมตัวน้ำมันปรุงอาหารนี่สองร้อยบาท
หกร้อยแปดสิบตัวนี้ ก็คือคุณผู้ชมซื้อตัวนี้แถมตัวนี้ฟรี
นะครับ ครับได้ฟรีไปสองร้อยบาทครับวันนี้
ค่าส่งมีไหมคะ
อ่าส่งฟรีฮะ
ไม่มี ส่งฟรีเลยครับ
ค่าส่งก็ฟรีอีกอะไรจะคุ้มขนาดนี้
เฉพาะ <laughs> ครับผม
อ่ะนอกจากนั้นมีอะไรอีกคะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าบุคคลทั่วไปนะฮะที่จะเสริมสร้างอาชีพนะครับเราบริษัทของเราก็รับทำ
ค่ะ อ่า
โอ อี เอ็ม
อืม
น้ำมันมะพร้าวนะครับทั้งน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสำหรับปรุงอาหารนะครับผมสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองได้ในงบประมาณที่พูดคุยกันได้นะครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนสูงได้ครับผม
ค่ะ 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 แต่ว่ามันมีหลายหลายขนาดมากเลย พูดถึงราคาตัวอื่นเนี่ยมีโปรโมชั่นไหมคะ
ตัวอื่นจะมีโปรโมชั่นที่สามารถทักไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นให้นะครับแต่ว่าโปรโมชั่นที่เตรียมมาก็คือชุดนี้ก่อนนะครับผม
ค่ะ คือตัวนี้ชุดนี้ก่อน
ใช่ครับผม
อ่ะ งั้นคุณผู้ชมเชื่อว่าดูอยู่เนี่ย น่าจะอยากทราบราคาเพื่อที่จะได้ไปดูซิว่า
ครับผม
เอ๊ะ ราคาประมาณเท่าไหร่อันนี้ทราบแล้วว่า
ครับผม
หกร้อย กว่าบาท
ครับผม
นะคะ แล้วก็นี่แถมอันนี้นะคุณผู้ชมสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้
ครับผม
แต่ตัวไซส์อื่นๆอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ก็จะหกร้อย
อันนี้วางไว้ก่อน
ตัวนี้ก็จะหกร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน มิลลิลิตร หกร้อยแปดสิบ เหมือนกันนะครับผม
อืมค่ะ
ตัวนี้จะห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับตัวนี้จะสามร้อยหกสิบบาทนะครับผม
ค่ะ อันนี้
ตัวนี้สองร้อยมิลลิลิตร นะครับราคาสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
นะครับ
คุณผู้ชมไปเทสก่อน
ครับผม
เอาไปทดลอง
ครับผม
ทานเช้าทานเย็นวันละหนึ่งช้อนชาช้อนชาช้อนชา
ใช่ครับผม ครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยมิลลิลิตร
นะคะแล้วแบบนี้ล่ะคะ
นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม
โอ้ย
อันนี้ก็จะพกพาง่ายหน่อยนะครับใช้
ค่ะ อันนี้เอาเดินทางไปนู่นไปนี่ต่างประเทศได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับ ได้ครับได้เพราะว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ได้ด้วย
สามารถขึ้นเครื่องได้ครับ
ค่ะขึ้นเครื่องได้ พูดถึงทางด้านของเรื่องของครีมอาบน้ำครีมบำรุงผิวหน่อยราคาเท่าไหร่คะ
ครับผม ทั้งหมดทั้งหมดนะครับอันนี้จะขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ เท่ากันหมดทุกขวด
ใช่ครับผม
ค่ะ
ฮะ
อ่ะ เดี๋ยวโปรโมชั่นค่อยว่ากัน เดี๋ยวก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะทักไปทาง ไลน์ ก็ได้ ทาง Facebook ก็ได้
ครับผม
โทรศัพท์ไปก็ได้ เดี๋ยววันนี้เชื่อว่าทั้งสองท่านคุณณรงค์ชัยคุณปิยชัยเนี่ยจะให้ราคาพิเศษแน่นอน
ครับผม แน่นอนครับผม
ถ้าบอกว่ามาจากรายการ Talk Together
ใช่ครับผม
ช่วง Market Talk และอันนี้เป็นแพ็กเกจเหรอคะหรือยังไง
อันนี้จะเป็นชุดเซตนะครับสำหรับ
อ่ะชุดเซต
อืม
สำหรับหน่วยงานหรือว่าบริษัทต่างๆนะครับ
ให้เป็นของ ขวัญ
Gift set
ครับผมเป็น gift set
ของชำร่วย
<chuckles>
ครับนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว
อ่า
ติดต่อมาได้ครับราคาพิเศษครับผม
อ่า ค่ะ อ่ะ
มีส่วนลดอีกครับผมครับผมก็
ส่วนลดอีก นี่เราให้ส่วนลดตลอดเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่ชมรายการนี้
ใช่ครับใช่ใช่ครับผมครับผม
ค่ะ เซตนี้เท่าไหร่คะ
เออเซตนี้ปกติจะเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ มีอะไรบ้าง
ครับผม อ่าก็จะมีมีครบเลยนะฮะมีแชมพูครีมนวดครีมอาบน้ำนะครับผมแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวขวดเล็กขวดหนึ่งแล้วก็มีสบู่ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้ อุ๊ยมีสบู่ด้วย
สบู่
ตรงนี้ไม่เห็นมีโชว์สบู่ให้ด
ครับพอู ดีไม่ได้เอามาวางไว้นะครับผม
ค่ะโอ้ยคุณผู้ชมนะเซตนี้นะเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลย
ครับผม ได้ครับผม
นะแล้วก็ดีกับผู้สูงวัยได้ คือไม่ใช่เฉพาะผู้สูงวัยหรอกได้ทุกวัยเลย
ครับผม
ทุกเพศทุกวัยในการใช้เรื่องของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ
ครับผมครับผม
ครบเลยคุณผู้ชมครีมอาบน้ำนะ
ครับผม
ครีมบำรุงผิว
ครับผม
นะยาสระผมสบู่สบู่ครบหมดเลยคุณผู้ชม
ครับผม
การที่เราได้เข้ามาอยู่ใน Biz Club Thailand เนี่ยเข้ามานานหรือยังคะ
ก็เข้ามานานแล้วครับ ก็เราอยู่ในพื้นที่สมุทรสาคร
ค่ะ
เราก็ติดต่อกับกระทรวงพาณิชย์ตลอดครับ
อืมก็คือเราทำมาตั้งแต่สิบ สิบกว่าปีสิบเอ็ดปีแต่ว่าเราเข้ามาใน
ครับ
Biz Club ตั้งแต่ตอนไหนคะ
ใน เอ่อปิดข่าวเราเข้ามาประมาณสักสามสี่ปีแล้วครับ
อืม
ครับ
พูดถึงการที่เราได้เข้ามาใน Biz Club Thailand มันดีกับเรากับธุรกิจของเรายังไงบ้างคะ
เขาก็จะมีให้เราได้ไปมีช่องทางในการออกบูธนะครับ
ค่ะ
ก็มีงานสำคัญสำคัญเขาก็จะเชิญเราไปออกบูธ
ค่ะ
แล้วก็อย่างกรณีวันนี้เขาก็ให้โอกาสเรามา
อ่า ให้เราได้มาออกช่องทางนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับครับ
ใช่
แล้วก็มีการนัด
ค่ะ
modern trade หรือห้างสรรพสินค้าที่ดังๆอ่ะเข้ามา
อืม
matching กับเรา
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาของขึ้นไปขายอะไรประมาณนี้ในค่าใช้จ่ายที่ถูกมาก
อืม
อันนี้เขาก็ช่วยเราก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ่า ก็ช่วยเหลือแนะนำแนวทางให้เรานะคะในเรื่องของการทำธุรกิจนั่นเอง
ครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราสร้างกลุ่มอ่ะก็จะมี connection ในกลุ่มที่จะคอยช่วยเหลือ
อืม
support กันครับผม
ผลักดันกัน
ใช่
อ่า
ประมาณนี้ครับ
โอ้เป็นข้อดีมากๆที่การที่เราเป็นสมาชิกใน Biz Club Thailand นะคะคุณผู้ชมได้ข้อดีหลายๆอย่างเลยและการที่คุณผู้ชมมาอุดหนุนสินค้าของทั้งสองท่านนี้นะคะก็ยังเป็นการอุดหนุนสินค้าของชุมชนช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ Biz Club Thailand ด้วยดังนั้นคุณผู้ชมนะคะช่วยกันอุดหนุนนะคะของของชุมชนนะของดีๆของจังหวัดสมุทรสาครนะคะน้ำมันมะพร้าวซึ่งเป็นมะพร้าวเนี่ยมีเยอะในพื้นที่สมุทรสาครเขาก็นอกจากเอามาทานได้แล้วมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเขาก็ยังเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งความหอมเนี่ยนะคะก็ยังจะแบบนะอย่างที่คุณ
ครับผมครับ มีเยอะ ครับ ครับครับ
คุณณรงค์ชัยคุณณรงค์ชัยบอกใช่ไหมคะคุณปิยชัยบอกว่าอยากจะกินตัวเองเข้าไปเลยคือหอมขนาดนั้นอ่ะขอบคุณททบห้าหน่อยดีไหมคะ
ครับ ครับ
ได้
ค่ะ
ก็ขอบคุณทางททบห้าที่เอ่อมอบโอกาสดีๆ อันนี้ให้กับทางบริษัทในการที่จะสื่อสารแล้วก็โฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าของโรงงานขอบคุณมากครับ
ค่ะ อืม แล้วก็ขอบคุณ Biz Club Thailand ด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมก็ต้องวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราก็ได้ชมของดีของจังหวัดสมุทรสาครนะคะแต่วันพรุ่งนี้จะมีสินค้าอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชิมได้ชมได้ช็อปก็ต้องติดตามนะคะในรายการ
ขอบคุณครับ
Talk Together ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไปทางททบห้ารวมถึงสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะทาง Facebook Live ที วี ไฟว์ เอช ดี Online วันนี้ทั้งคุณณรงค์ชัยคุณปิยชัยและก็ส้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ